BMW M เก้า ปี สองพันยี่สิบหก เปิดตัวขึ้นในฐานะที่สุดแห่งยนตรกรรมสมรรถนะสูงจากตระกูล M ที่สะท้อนถึงพลังวิศวกรรมและอนาคตของ BMW ได้อย่างชัดเจนที่สุดบนช่อง KM DRIVE เรานำเสนอรถที่ผลักขีดจำกัดของเทคโนโลยีและอารมณ์การขับขี่ และ BMW M เก้า คันนี้คือหนึ่งในผลงานที่ทะเยอทะยานที่สุดเท่าที่ BMW เคยสร้างมามันไม่ได้เป็นเพียงรถสปอร์ตหรูทั่วไป แต่คือเรือธงแห่งสมรรถนะที่ถูกวางตำแหน่งเหนือ เอ็ม แปด พร้อมผสาน ดี เอ็น เอ จากสนามแข่งเข้ากับความหรูหราระดับแกรนด์ทัวเรอร์อย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่แรกเห็น BMW M เก้า ปี สองพันยี่สิบหก ถ่ายทอดภาพลักษณ์ของความดุดันและสง่างามในเวลาเดียวกัน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ลื่นไหลและทรงพลัง พร้อมสัดส่วนที่กว้างและต่ำสร้างความรู้สึกมั่นคงและทรงพลัง กระจังหน้าไตคู่ได้รับการออกแบบใหม่ให้บางลงและโฉบเฉี่ยว พร้อมผสานระบบระบายความร้อนขั้นสูง ไฟหน้าเลเซอร์เลดและระบบไฟอัจฉริยะช่วยเพิ่มความล้ำสมัยให้กับใบหน้า โดยยังคงเอกลักษณ์ของ BMW ไว้อย่างชัดเจน ช่องดักอากาศขนาดใหญ่คาร์บอนไฟเบอร์ สปลิตเตอร์ และฝากระโปรงที่มีมิติล้วนทำหน้าที่ด้านอากาศพลศาสตร์อย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงความสวยงาม ด้านข้างของตัวรถแสดงถึงความเป็นแกรนด์ทัวเรอร์ สมรรถนะสูงด้วยความยาวของตัวถัง ประตูไร้กรอบและเส้นสายที่ไหลต่อเนื่องสเก็ตข้างคาร์บอนไฟเบอร์และล้ออัลลอยฟอร์จอขนาดใหญ่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแรง ด้านท้ายโดดเด่นด้วยดิฟฟิวเซอร์ขนาดใหญ่ ปลายท่อไอเสียสี่ท่อและสปอยเลอร์หลังแบบ active ที่ปรับองศาตามความเร็ว ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มเสถียรภาพ ลดแรงต้านและเสริมสมรรถนะในทุกย่านความเร็ว หัวใจสำคัญของ BMW M เก้า ปี สองพันยี่สิบหก คือระบบขับเคลื่อนไฮบริดสมรรถนะสูงที่ผสานเครื่องยนต์ วี แปด เทอร์โบคู่เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าเจเนอเรชันใหม่ กำลังรวมคาดว่าจะสูงกว่า แปดร้อย แรงม้ามอบอัตราเร่งระดับซูเปอร์คาร์แรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยตอบสนองทันทีตั้งแต่รอบต่ำ ขณะที่เครื่องยนต์ วี แปด มอบเสียงคำรามและอารมณ์การขับขี่แบบ M แท้ ผลลัพธ์คืออัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ต่ำกว่า สาม วินาที พลังทั้งหมดถูกส่งผ่านระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ็ม เอ็กซ์ Drive อัจฉริยะที่สามารถกระจายแรงบิดตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ ผู้ขับยังสามารถเลือกโหมดขับเคลื่อนล้อหลังเพื่อประสบการณ์ที่ดุดันและเร้าใจมากยิ่งขึ้น ระบบเกียร์ดูอัลคลัตช์ความเร็วสูงถูกพัฒนาให้รองรับแรงม้ามหาศาล พร้อมเปลี่ยนเกียร์อย่างฉับไวและนุ่มนวล ทั้งในการขับขี่แบบสปอร์ตและการเดินทางไกล ด้านการควบคุม BMW M เก้า มาพร้อมแชสซีและช่วงล่างขั้นสูง ระบบช่วงล่าง Adaptive M ปรับค่าความหนืดแบบเรียลไทม์ตามสภาพถนนและโหมดที่เลือก ระบบเลี้ยวล้อหลังช่วยเพิ่มความคล่องตัวในความเร็วต่ำและเสถียรภาพในความเร็วสูง ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกให้พลังหยุดยั้งที่มั่นใจและทนทานต่อการใช้งานหนัก โครงสร้างรถใช้วัสดุน้ำหนักเบาอย่างคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง ภายในห้องโดยสาร BMW M9 ถ่ายทอดความหรูหราและจิตวิญญาณมอเตอร์สปอร์ตอย่างลงตัว วัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังแท้อัลกันตาราคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดด้านถูกใช้ในทุกจุดเบาะนั่ง M Sport ให้การโอบกระชับสูงรองรับการขับขี่ความเร็วสูงแต่ยังคงความสบายสำหรับการเดินทางไกล ระบบไฟ Ambient Light และการตกแต่งที่ปรับแต่งได้สร้างบรรยากาศที่ล้ำสมัยและพิเศษ แผงหน้าปัดแบบโค้งรวมจอแสดงผลผู้ขับขี่และระบบ Infotainment เข้าไว้ด้วยกัน ระบบปฏิบัติการ BMW รุ่นล่าสุดมอบการควบคุมที่ลื่นไหล แสดงข้อมูลสมรรถนะแรงบิดการทำงานของระบบไฮบริดและข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ ระบบเสียงระดับพรีเมียมให้คุณภาพเสียงระดับคอนเสิร์ต พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะ เทคโนโลยีความปลอดภัยใน BMW M9 ครบครันด้วยระบบช่วยขับขั้นสูง เช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบหลีกเลี่ยงการชนระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบช่วยขับในสภาพการจราจรหนาแน่น ทั้งหมดถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยโดยไม่ลดทอนอารมณ์การขับขี่ ระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์ช่วยให้รถทันสมัยอยู่เสมอ จุดเด่นสำคัญของ BMW M9 คือการผสมผสานสมรรถนะระดับสุดขั้วเข้ากับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน โหมดขับขี่แบบสบายช่วยให้การเดินทางราบรื่น ห้องโดยสารเงียบและมีพื้นที่ใช้งานที่เพียงพอทำให้รถคันนี้สามารถเป็นได้ทั้งรถสนามและรถเดินทางไกลในคันเดียว BMW M9 ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถรุ่นใหม่แต่คือภาพสะท้อนอนาคตของ BMW M ที่ผสานพลังไฟฟ้าเข้ากับอารมณ์การขับขี่อย่างแท้จริง มันแสดงให้เห็นว่าสมรรถนะระดับสูงสามารถก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนโดยไม่สูญเสียจิตวิญญาณ นี่คือ KM DRIVE ช่องที่พาคุณไปรู้จักรถแรงรถหรูและนวัตกรรมยานยนต์จากทั่วโลก หากคุณชอบการรีวิว BMW M9 ปี สองพันยี่สิบหก แบบละเอียดเช่นนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่จาก KM DRIVE การสนับสนุนของคุณคือแรงผลักดันให้เราสร้างคอนเทนต์คุณภาพต่อไป กดติดตาม KM DRIVE แล้วออกเดินทางไปกับพลังและความเร็วไปพร้อมกัน